คลิปนี้น้องเกลทำ FC สุดห่วง หนูลูกค่อยๆกินนะ ใครๆก็ตกหลุมสมัครเป็น FC เป็นพี่เลี้ยงออนไลน์น้องเกล ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตกันเพียบ เด็กอะไรน่ารักน่าเอ็นดูเสียจริง กินเก่งเล่นเก่ง คุยเก่ง อารมณ์ดีสุดๆ ล่าสุดแฟนๆ ทั้งเอ็นดู ทั้งแอบห่วงกับคลิปที่น้องเกลกินข้าวมันไก่อย่างอร่อยอร่อย ซึ่งมีบางช็อตที่สาวน้อยกินเพลินแทบไม่ได้เคี้ยว พี่ๆเห็นแล้วก็กลัวจะติดคอกลายเป็นเรื่องใหญ่ หลายคนจึงแสดงความคิดเห็นกันว่า วินาทีที่ดูดไก่ลงไปในช่องคอ โดยไม่ผ่านการเคี้ยวฉันลุ้นมากนะ แอบลุ้นเกลเคี้ยวตอนไหน หายปุ๊บ ใดๆคือน้องเกลไม่เคี้ยวหนังไก่เลย มันไหลวืดเข้าไปเลยอะเกล หัวใจจะวายค่ะลูกเกลเคี้ยวด้วยค่ะลูก ระวังไก่ติดคอน้อง ใส่หายใส่หาย สงสัยว่าข้าวมันไก่จะอร่อยเกินห้ามใจเกลจริงๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ